สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ ขอต้อนรับสู่ CookingEating with Alex นะครับ วันนี้ปรุงกินกับอเล็กพามาทำของหวานดี งดของคาวสักวันหนึ่งนะครับ วันนี้มาทำ Amazing มากๆ ครับท่านผู้ชม ไอศกรีมทอดนะครับ รับรองได้ว่า Amazing สุดๆ นะครับ เป็นของหวานชั้นนำของร้านอาหารของ CookingEating with Alex นะครับ มาดูกันเลยครับว่าวิธีทำและก็วัตถุดิบมีอะไรบ้าง มาชมกันเลยครับนี่ครับองค์ประกอบนะครับ วันนี้เราใช้ขนมปังนะครับท่านผู้ชมเราทำสองลูกนะครับ อ่าเดี๋ยวเรา จัดการนี่ไอติม นะครับไอศครีมนี่ช็อกโกแลตนะครับ นี่ซื้อมาเฉพาะกิจโดยเฉพาะวันนี้ปกติเราจะใช้ถังใหญ่นะครับ นี่สตรอเบอรี่ นี่สองลูกนะครับถ้วยละลูกพอดีแล้วเดี๋ยวเรา on top หลังจากสุกเรียบร้อยด้วยท็อปปิ้งสตอนะครับประกอบไข่เป็ดด้วยนะครับ เราทำการห่อหุ้มสักเดี๋ยวดูกันเลยว่าวิธีการทำเป็นยังไงนะครับไปดูขั้นตอนกันเลยครับเรามาตอกไข่กันก่อนเลยครับท่านผู้ชมใช้ไข่เป็ดครับวันนี้ น้ำ อืม ตีเลยครับ เอ่อท่านผู้ชมครับเราต้องตีไข่ให้เข้ากันนะครับระหว่างไข่แดงไข่ขาวนะครับ อ่าเรียบร้อยนะครับ อ่า นะครับเราต้องตัดขอบออกไป นี่ตัดขอบขนมปังออกเลยครับ นี่ครับเศษขนมปังนี้เราสามารถชุบไข่ทอดได้นะครับ ชุบไข่แล้วก็ทอดกินได้สบายนี่เสร็จเรียบร้อยครับ นี่จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ นี่ นี่ สองลูก นี่ครับช็อกโกแลต นี่ปกติไอศครีมจะแข็งในวันนี้นิ่มนิ่มมากเลยครับท่านผู้ชม นิ่มมากๆนี่ลงบนนี้เลยครับ นี่ ฟังนะครับ อ่ะ ทำการห่อหุ้มลูกเลยครับ เราก็ชุบอย่างนี้เลยครับ นี่ ห่อหุ้มห่อหุ้ม ห่อให้มิดชิดเลยนะครับ อ่ามาเราก็โรยด้วยเกล็ดขนมปังเลยครับ อืม ครับสตรอเบอรี่นะครับลูกนี้ นี่ครับ เราก็จัดการห่อเลยครับ นี่ อืม มามาครับท่านผู้ชมเรามาทำการทอดไอศครีมกันเลย อ่าใส่น้ำมันพอประมาณนะครับ เลยครับ เราก็ตวัดน้ำมันใส่นะครับนี่ นี่ เดี๋ยวเราก็ทอดให้เหลืองนะครับ เอาไว้ รูปกายภายนอกนี่ออกเหลือง อ่ะเรียบร้อยครับ หนึ่งลูก นี่ครับท่านผู้ชมเรียบร้อยนะครับสำหรับไอศกรีมทอด เดี๋ยวเรามาแต่งหน้ากัน นะครับนี่สองลูกวันนี้ ท่านผู้ชมเรามาแต่งหน้ากันหน่อยนะครับ นี่ลูกใหญ่มากวันนี้ นี่บนร้านอาหารของคุกกิ้งลูกละร้อยแปดสิบบาทนะครับเนี่ย ไอศกรีมทอดนะครับ เดี๋ยวจะมาดูกันก่อนว่าลูกไหน อ่าลูกนี้ก่อนนะครับ นี่เดี๋ยวจะให้ท่านดู นี่ อืม นี่ครับท่านผู้ชมนี่สตรอเบอรี่นะครับเนี่ย นี่สตรอเบอรี่ อ่าดูลูกนี้หน่อย ดูลูกนี้หน่อยลูกนี้หน่อยช็อกโกแลต อืม อืม อ่าสุดยอดเลยครับเนี่ย อ่ะเดี๋ยวเราชิมกัน ชิมกัน อ่ะ นี่ครับท่านผู้ชม Amazing สุดๆเลยครับเนี่ยไอศครีมทอด อ่ะ ชิมด้วยกันนะครับของหวานเปลี่ยนจากคาวมาเป็นหวานบ้าง หอม อืม อืม เนียบ ถูกอกถูกใจคลิปก็ฝากทุกท่านเป็นกำลังใจ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปต่อๆไป ดูว่า CookingEating with Alex พาไปปรุงอะไรกันต่อนะครับก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขในการรับชม สำหรับคลิปนี้สวัสดี